เดี๋ยวปุ้ยจะพาไปดูกันค่ะว่าเวลาที่เราย้ายไปอยู่ต่างประเทศเนี่ยโดยเฉพาะที่ประเทศไอร์แลนด์นะคะเขาจะใช้เส้นอะไรแทนขนมจีน สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็จะกับปุ๋ยแล้วนะคะตอนนี้เนี่ยปุ๋ยออกมาอยู่ข้างนอกอยู่ที่แม่น้ำริบเวอร์ตลิฟฟี่นะคะซึ่งเป็นแม่น้ําแบ่งระหว่างดับลินเหนือแล้วก็ดับลินใต้ก็คือเซาท์กับนอทอันนี้จะอยู่ในใจกลางตัวเมืองเลยถ้าเกิดว่าใครมาที่นี่ก็จะเห็นแม่น้ําเส้นนี้นะคะแล้วเดี๋ยวปุ๋ยกําลังเดินเลียบริมแม่น้ําไปเพื่อไปหาเส้นขนมจีนใครที่เคยไปนะครศรีธรรมราชจะเห็นว่ามีร้านขนมจีนน้ำยาปากใต้เนี่ยเยอะมากเลยแล้วก็อร่อยมาก ซึ่งปุยก็เลยกลายเป็นคนที่ชอบทานขนมจีนมากแต่อเผอิญว่าปุยมาอยู่ที่ประเทศไอร์แลนด์ปุยก็ไม่ได้ทานบ่อยนะเพราะว่าเราจะต้องทําน้ํายาเองทั้งหมดแต่วันนี้ปุยรู้สึกอยากจะทานขนมจีนขึ้นมานะคะปุยก็เลยไปตามหาเส้นขนมจีนเดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าที่ต่างประเทศเนี่ยเขาจะใช้เส้นอะไรแทนเส้นขนมจีนเพราะว่าจริงๆเขาไม่ได้มีขนมจีนเส้นสดอย่างที่บ้านเราซื้อนะคะหรือว่าเป็นขนมจีนที่เขาขายในเป็นเข่งๆเงีเ่งยก็คือเขาไม่มีแบบนั้นนะแต่เขาจะมีเส้นที่ใช้แทนเส้นขนมจีน เดี๋ยวไปตามหากับปุยนะคะว่าเส้นอะไรบ้างที่เขาใช้ทําเส้นขนมจีนกันวันนี้อากาศดีมากเลยอุณหภูมิข้างนอกเนี่ยประมาณ8องศาเซลเซียสปกติชว่วงเรียนพฤศจิกายนไม่ได้หนาวขนาดนี้นะคะแต่ว่าตอนนี้คือหนาวปุยต้องเปลี่ยนเสื้อนะคะปกติเสื้อตัวนี้ปุยจะใส่ในฤดูหนาวนะคะแต่ว่าวันนี้อากาศหนาวจริงๆเดินออกมาเนี่ยลมพัดมายืนใกล้แม่น้ําแบบนี้คือหนาวมากเลยเดี๋ยวปุยให้ดูบรรยากาศตรงนี้นะคะคนออกมานั่งแบบรีแลกกันเยอะมากเลย เดี๋ยวเดินไปที่ร้านที่เขาขายเส้นขนมจริงกับปวยนะคะไปดูว่าเส้นที่เขาใช้กันเนี่ยเป็นเส้นแบบไหนไปกันนะคะปุยก็เดินทะลุจากแม่น้ำมาถึงร้านแล้วนะคะเดี๋ยวปุยจะพาไปดูร้านอีกหนึ่งร้าน และที่นี่ก็เป็นร้านเอเชียอีกร้านนึงนะคะที่อยู่ฝั่งนอร์ทซึ่งอยู่ข้างหลังเนี่ยชอปปิ้งที่มีชื่อว่าจังบุหรือว่าถนนชอปปิ้งที่ชื่อว่า h ฮ n r y s t r สตรีทซึ่งที่นี่เขาก็าจะมีของเยอะเหมือนกันนะแล้วก็มีแบบเคาน์เตอร์ที่ขายปลาสดมีเยอะเลยที่นี่เดี๋ยวมาตามหากับปุยนะคะว่า อันไหนคือเส้นขนมจีนไม่แน่ใจนะว่าอันนี้ทำขนมจีนได้ไหม และเส้นนี้ก็คือเส้นขนมจีนนะคะที่เขาไปทำขนมจีนกันคือไปรู้จักแต่ยี่ห้อนี้นะก็คือยี่ห้อตาไข่เนะี่ยถ้าเกิดว่าใครมียี่ห้ออื่นบอกไปด้วยนะคะราคา1.80 1.80เซนเฟสไรยูเวอร์มิเชลลีเวอร์มิเชลลีเวอร์มิเชลลี v e r ร i บิเชลี่นีจะทำขนมจีนได้ด้วยอ่ะอันนี้ก็บอกเลยนะว่าเป็นขนมจีน่ะเออปุนน้ยได้เคยเห็นยี่ห้อนี้อันนี้จะเป็นของประเทศไทยเราเองนะคะเออปุนน้ยได้เคยเห็นยี่ห้อนี้๋ยวไปทดลองซื้อยี่ห้อนี้ไปทำขนมจีนดูว,ว่าเป็นยังไงตอนนี้ปุ้ยก็ได้วัตถุดิบในการทำ ขนมจีนน้ำยาปักใต้นะคะซึ่งวันนี้ปุ๋ยก็ได้ขนมจีนมา2แบบก็คือแบบที่เป็นยี่ห้อตาไผ่ที่เขาใช้กันแล้วก็แบบนี้ที่เป็นของคนไทยที่เขาเขียนว่าขนมจีนแล้วก็มีภาษาเวียดนามภาษาอะไรเยอะแยะมากมายเลยเดี๋ยวปุ๋ยจะมาลุ้นดูว่าสองยี่ห้อนี้ออกมาเนี่ยจะเป็นขนมจีนเหมือนกันทั้งสองยี่ห้อไหมนะคะแล้วก็ปุ๋ยก็ได้วัตถุดิบในการปรุงนะคะก็คือขมิ้นเหลือง me t u r m e r i c แล้วก็กะทิกระป๋องชาวเกาะ c o c o n น t milk coconut milk แล้วก็เลมอนกราสนะคะก็คือตะไคร้เลมอนกราส s s มเดี๋ยวมาลุ้นกันค่ะว่าขนมจีนน้ำยาปักใต้เนี่ยจะหน้าตาย,ยังไงแต่ต้องออกตัวก่อนนะคะปุยไม่ใช่เป็นคนที่ทำกับข้าวแบบชำนาญแต่ปุยย่ะทำได้ทานได้คือในครอบครัวปุยทานได้นะคะ แต่การทําอาหารไทยของปุยเนี่ยก็คือไม่ได้ทําแบบคนไทยทํานะคะคือประยุกต์ให้คนที่นี่ทานได้ด้วยเดี๋ยวมาลุ้นหน้าตาขนมจีนของปุยกันนะคะและนี่ก็เป็นหน้าตาขนมจีนน้ำยาปากใต้นะคะแต่ว่าสูตรวันนี้เนี่ยก็คืออันนี้ยังไม่ใส่พริกนะคะแล้วก็ไม่ใส่กะปิเพราะว่าเดี๋ยวจะให้พี่ริชาร์ดเนี่ยเขาลองชิมดูว่าเขาชอบขนมจีนแบบไหนนะคะ 3ก้อนนี้สามก้อนนี้นะคะก็คือเป็นตราภัยส่วนสามก้อนนี้นะคะก็คือเป็นยี่ห้อซองสีส้มที่เป็นของคนไทยซึ่งอันนี้จะเส้นจะเล็กกว่าอันนี้เส้นจะใหญ่กว่าเวลาที่ปุยทํากลมๆเนี่ยอันนี้จะเหนียวกว่าส่วนน้ํายาปักใต้นะคะอย่างที่ปุยบอกว่าบ้านปุยเนี่ยต้องประยุกต์นะคะเพื่อให้คนที่เนี่ยทานได้แล้วก็พี่ลิชานไม่เคยทานขนมจีนน้ํายานะคะเดี๋ยวจะให้เขาเนี่ยลองทานดูว่า แบบไหนที่เขาชอบนะคะซึ่งปุ๋ยต้องบอกก่อนว่าเขาไม่เคยทานขนมจีนน้ำยาปากใต้มาก่อนนะคะก็จะออกมาหน้าตาแบบนี้นะคะ mm. <laughs> Which one do you like? I like the one on the left. เ e r ยอร่อยชิ้นนะในที่สุดนะคะพี่ริชาร์ดเพิ่งทานขนมจีนครั้งแรกก็คือเขาชอบขนมจีนตาไผ่เย้ yeah! Thank you Thank you Chef p s e ต้องบอกเลยนะคะว่าตอนแรกเนี่ยพี่ริชาร์ดเขาจะแบบแค่ชิมเท่านั้นนะคะแต่เพราเอินว่าป๋ยไม่ใส่พริกแล้วก็ใส่กระปิแล้วหลังจากที่เขาชิมเนี่ยเขาติดใจมากเลยสรุปว่าเขามานั่งทานขนมจีนกับปวยนะคะซึ่งอันนี้ก็จะเป็นขนมจีนนะคะสำหรับวันนี้นะคะ สาเหตุที่ปุย,ยเอาเส้นขนมจีนมาฝากเพราะว่าตัวปุย,ยเองตอนที่ย้ายไปอยู่ต่างประเทศแรกๆเนี่ยปุยกังวลมากเลยเพราะว่าปุย,ยชอบทานขนมจีนน้ำยาปากใต้แล้วปุยกลัวว่าเขาไม่มีเส้นขนมจีนตอนแรกที่ปุยย้ายไปเนี่ยก็คือปุยขนไ,ไปเยอะมากเลยนะคะแต่ตอนหลังเนี่ยปุย,ยมารู้ว่าอ๋อเขามีขายซึ่งใช้เส้นแบบนี้แทนได้วันนี้ก็เลยอยากเอามาฝากเพื่อนๆน,น้องๆที่กําลังจะย้ายไปอยู่ต่างประเทศนะคะโดยเฉพาะที่ประเทศไอร์แลนด์จะได้เห็นว่าเขาใช้เส้นอะไรทําขนมจีนกันเดี๋ยวปุย,ยต้องลองขนมจีนที่ปุย,ยทําก่อนนะคะว่าอร่อยแค่ไหน และถ้าเกิดว่าใครที่สนใจการใช้ชีวิตในประเทศไอแลนด์หรือว่าการใช้ชีวิตในต่างประเทศนะคะ mm. ก็อย่าลืมฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ mm. เพื่อจะได้รับชมคลิปต่อๆไปนะคะวันนี้ปุ้ยก็ขอทานขนมจีนก่อนนะคะลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย